คลังเร่งเยียวยา ห้าพัน บาท อุตตมะบัญชาการด้วยตัวเอง เร่งทำงานแข่งกับเวลา ครอบคลุมทุกกลุ่มที่เดือดร้อน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้กล่าวถึงความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทว่า ขณะนี้เจ้าหน้าที่เครือข่ายคลังจังหวัดและกระทรวงมหาดไทย ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการทบทวนสิทธิ์ เพื่อยืนยันตัวตนและการประกอบอาชีพของผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ ซึ่งนายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กำชับให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินการทบทวนสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนแข่งกับเวลา เนื่องจากต้องการให้เงินเยียวยาถึงมือพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนโดยเร็วที่สุด โดยมีเป้าหมายที่จะดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทุกกลุ่ม นายธนกรกล่าวอีกนะคะว่า ส่วนกรณีที่นายนพดล ปัทมะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เสนอให้ตั้งวอลลุ่มทำเรื่องเยียวยาแข่งกับเวลานั้น นายนพดลไม่ต้องห่วง กระทรวงการคลังกำลังทำงานแข่งกับเวลาอยู่แล้ว เพื่อช่วยเหลือเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชน นายอุตตมะบัญชาการด้วยตัวเอง บูรณาการทุกภาคส่วนมาช่วยกัน นอกจากนั้นที่ผ่านมาเราใช้หัวใจ ใช้ความตั้งใจในการทำงานเพื่อประชาชนอยู่แล้ว ตนเข้าใจความหวังดีของทุกฝ่ายที่เสนอแนะเข้ามา รัฐบาลและเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็กำลังเร่งทำงานอยู่เช่นกัน เพียงแต่ไม่เข้าใจนักการเมืองบางคนที่มักจะออกมาพูดเหมือนแนะนำรัฐบาลได้ทุกวัน พูดได้ทุกเรื่อง ทั้งๆที่ยังนึกไม่ออกเลยว่า นักการเมืองคนดังกล่าวเคยทำอะไรสำเร็จบ้าง นอกจากการใช้วาทกรรมโจมตีรัฐบาล นายธนกรกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ